สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูข้าวแตนจะมาสอนบทที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าการหารเราจะได้เรียนอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้มาสอนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ มาสอนกับเด็กหญิงร่ำรวยค่ะ นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ จะได้เรียนบทที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการ หารนั่นเองว้ายไม่เอา <laughs> นะคะ ซึ่งในบทที่ 4 นี้นะคะ นักเรียนเปิดมาเลย เปิดมาหน้าที่ 64 นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับการหารยาวนะคะ ซึ่งการหารนั้นจะมี 2 แบบ 1 ก็คือหารสั้น และ 2 ก็คือหารยาวนะคะ แต่เราจะเรียนหารยาวกันก่อนใช่ไหมคะร่ำรวย ใช่ค่ะคุณครูใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะจะเป็นการหารยาวนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องรู้จักกับเครื่องหมายหารยาวก่อนนะคะ อ่ะเครื่องหมายหารยาวนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ฟึบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ โค้งแบบนี้แล้วก็นักเรียนใช้ไม้บรรทัดลากส่วนหัวไป ให้กลายเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะ อันนี้เรียกเครื่องหมายหารยาว จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งเนี่ยตัวตั้งเอาไว้ข้างในเครื่องหมายหารยาวแบบนี้นะคะ 245 อยู่ด้านใน โอเคไหมคะ แล้วเอาตัวหารนะคะมาไว้ด้านนอก หาร 5 ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนปิด 2 ตัวนี้ไว้ ปิด 2 ตัวนี้ไว้ เหลือแค่ 2 ใช่ไหมคะ ปิดไว้นะสมมติครูปิดนะคะ เหลือแค่ 2 นะ 5 อะไรได้ 2มีไหมคะ 5 1 ก็ 5 แล้ว 5 1 ยังเลยเลย เพราะฉะนั้นต้องเป็น 5 0 ได้ 0ลบกันนะคะ ลบกันขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ลบกันเหลือ 2 ลบ 0 เหลือ 2 ลบ 0 เหลือ 2 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 2 จากนั้นขั้นตอนต่อไปเมื่อลบเสร็จนักเรียนดึง 4 ลงมา ดึง 4 ลงมากลายเป็น 24 ทีนี้นักเรียนท่องแม่ 5 ต่อ 5 อะไรได้ 24 ท่องเลยค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 5 25 เนี่ยเกิน เราต้องเอาแค่ 5 4 5 4 ได้ 20 เสร็จปุ๊บลบกันค่ะนักเรียน ลบกันเหลืออะไรคะลูก 4 ลบ 0 ได้ 4 เห็นไหมคะ 2 ลบ 2 เป็น 0 เดี๋ยวครูเปลี่ยนก่อน ได้ 4 2ลบ2ได้ 0 สเต็ปต่อไปลบเสร็จปุ๊บก็ต้อง ชักตัวถัดไปลงมาหรือดึงตัวถัดไปลงมานั่นเอง นั่นก็คือดึง 5 ลงมา กลายเป็น 45 เมื่อดึงปุ๊บก็ท่องแม่ 5 ต่อ 5 อะไรได้ 45 5 อะไรคะ 5 5 25 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45ท่องเสร็จปุ๊บลบกันค่ะ ลบกันเหลืออะไรคะ เหลือ 0 นั่นเอง เห็นไหมคะ เราก็จะได้คำตอบละ นั่นก็คือตอบ 0 ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะนักเรียน คำตอบเราจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนเครื่องหมายหารนี้ เพราะฉะนั้นตอบตอบนะคะ เราก็จะตอบแค่ 49 เสร็จแล้ว ยากไหม ยากไหมคะ ยากไหมเอ่ย อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ 2 เส้นให้เรียบร้อยนะคะ ตอบ 49นักเรียนตรวจคำตอบนิดนึงนะคะ ตรวจคำตอบกันนิดนึงนะคะ ตรวจ คำ ตอบมาตรวจคำตอบกันเลยนะคะ การตรวจคำตอบนะคะ ให้นักเรียน โอ้เดี๋ยวต้องไม้บรรทัดลูก ให้นักเรียนนะคะ การตรวจคำตอบเนี่ย ให้นักเรียนเอาคำตอบไปคูณกับตัวหาร อ๋อเอาคำตอบคือ 49 คูณตัวหารคือ 5 แล้วจะได้ตัวตั้งไหม ถ้าได้เท่ากับตัวตั้ง แปลว่านักเรียนทำถูกเราจะคูณกันเลยนะคะ แนวนอน 59 45 ค่ะ ใส่ 5 ทด 4 ยกมาไว้ 4 นิ้ว ตัวต่อไป 54 20 20 บวกอีก 4 กลายเป็น 24 ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันตรงกับตัว ตั้ง ถ้าตรงแบบนี้แปลว่านักเรียนคิดถูกแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้หน้า 64 นะคะ เรื่องของการหารนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนทำมาแล้วด้วยตอนป.3 นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันหน้าต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหารยาวเหมือนเดิมนะคะ ในหน้าที่ 65 นะคะเดี๋ยวครูแก้นิดนึง นะคะ อยู่ในหน้าที่ 65 นะคะ 65 ข้อที่ 7 ค่ะนักเรียนมาดูกันเลยนะคะ เหมือนที่ครูเคยบอกนะคะ นักเรียนจะต้องเอาตัวตั้งนะคะ มาไว้ในเครื่องหมายหารยาวนะคะ แล้วก็เอาตัวหารไว้นอกเครื่องหมายหารยาวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ปิดใครคะ ปิดใครคะคุณครูหาอะไรปิดกันนะ นี่ปิด ก็ปิดใครไว้ ปิด 0 1 4 4 ไว้ให้เหลือแต่ 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้สมมติครูปิดนะคะ 5 อะไรได้ 2 มีไหมเอ่ย มีค่ะคุณครู 5 0 ได้ 0 ใช่ไหมคะ ลบกันเลย ลบกันเหลืออะไรคะเนี่ย2ลบ0เหลือ 2 ใช่ไหมคะ ลบกันเสร็จปุ๊บชัก 0 ลงมา หรือดึง 0 ลงมา ดึง 0 ลงมาตรงนี้กลายเป็น 20 5 อะไรได้ 20 ทีนี้นะคะนั่นก็ท่องไป 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 อะไรคะ 5 4 ก็เป็น 20 เสร็จปุ๊บทำอะไรกัน ลบใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะนึกสเต็ปออกหรือยังนะคะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือ 0 2ลบ2ก็เหลือ 0 ลบกันเสร็จดึงใครลงมาคะ ดึง 1 ลงมา กลายเป็น 1 นะคะ เมื่อดึงเสร็จปุ๊บก็ต้องท่องใช่ไหมคะ 5 อะไรได้ 1 ก็ต้อง 5 0 ได้ 0 ใช่ไหมคะ อ้าวครูลืมเปลี่ยน 5 0 ได้ 0 ลบกันค่ะ ลบกันเหลืออะไรเนี่ย เอ้า ไม้บรรทัดก่อนนะ ลบกันเหลืออะไรคะ 1ลบ0เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ลบกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยดึงตัวถัดไปลงมา นั่นก็คือ 4 ลงมา เมื่อดึงเสร็จปุ๊บท่องสูตรคูณแม่ 5 5 อะไรที่ 14 5 1 5 5 2 10 5 3 15 เกินไม่เอา ต้องเอาแค่ 5 2 เป็น 10 เมื่อท่องเสร็จปุ๊บก็ลบ เห็นไหมคะ มันจะสเต็ปเดิมๆเลยนักเรียนคะ เห็นไหม ลบนะคะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะลูก 4ลบ0เหลือ มีอยู่ 4 ลบออกไป 0 ก็เหลือ 4 นะคะ 1ลบ1ก็เป็น 0 จากนั้นนักเรียนก็ดึงตัวสุดท้ายลงมานั่นก็คืออะไรคะ 4 นั่นเอง ดึง 4 ลงมานะคะ แล้วก็ท่องเหมือนเดิม 5 อะไรได้ 44 5 อะไรได้ 44 คะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 ก็ท่องใช่ไหมคะ 5 4 20 5 5 25 5 6 3 10 5 7 35 5 8 40 5 9 45 เกิน 9 ไม่ได้ ต้องเป็น 8 5 8 เป็น 40 ลบกันเหลืออะไรคะ เหลืออะไรลูก ลบกันเหลือ 4 อันนี้เหลือ 0 0 นะคะ แล้วมันก็ขีดเส้นใต้เลย ทำไมต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นคะ เพราะว่ามันไม่มีตัวดึงแล้ว เห็นไหมคะ เราดึงมาครบแล้ว รอบแรกเราดึง 0 เห็นไหม รอบที่ 2 เราดึง 1 รอบที่ 3 เราดึง 4 รอบที่ 4 เราดึง 4 ตัวต่อไปไม่มีให้ดึงแล้ว ก็แปลว่ามันเหลือเศษ เหลือเศษคือการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ การหารไม่ลงตัว ถ้าเหลือเศษ 0 นะคะ ก็แปลว่า ถ้าเหลือเศษ0เนี่ยจะแปลว่าหารลงตัวนะคะแต่ถ้าไม่เหลือเศษนะคะก็จะ แต่ถ้าเหลือเศษนะคะก็จะแปลว่า หารไม่ลงตัวเช่นข้อนี้นะคะมันเหลือเศษเอ้าคุณครูจะเอาเครื่องหมายอันนี้ มาไว้ตรงนี้ ชึบเป็นเครื่องหมายเท่ากับโอเคนะคะแต่ถ้ามันไม่เหลือเศษนะคะจะคือหารลงตัวแต่ถ้าเหลือเศษแปลว่าหารไม่ลงตัวนะคะ นักเรียนอย่าลืมตรวจคำตอบให้คุณครูนะคะการตรวจคำตอบนักเรียนก็เขียนเลยตรวจใช่ไหมคะตรวจคำตอบนะคะการตรวจคำตอบคุณครูแจ้งไปแล้วในหน้าที่ผ่านมาคือหน้า64นะคะว่าให้เอาคำตอบใช่ไหมคะคำตอบในที่นี้ของเราก็คือตัวบนคือตัวนี้นะคะให้เอาคำตอบนั่นก็คือนะคะ 4,028 คูณกับตัวหารเห็นไหมคะจากนั้นอย่าลืมเอาไปบวกเศษด้วย นะคะข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้บวกเศษเพราะเศษมันเป็น0นะคะ0บวกกับอะไรก็จะได้เท่าเดิมแต่ถ้าข้อใดก็ตามนะคะนักเรียนถ้าข้อใดก็ตามมันเหลือเศษเวลาตรวจคำตอบนักเรียนอย่าลืมบวกเศษเข้าไปด้วย นะคะเราก็จะได้เท่ากับคูณเลยนะคะ5คูณ8 5 8เป็น40ใส่0ทด4ยก4นิ้วขึ้นมานะคะต่อไป5 2เป็น10บวกอีก4ก็เป็น อะไรคะ10 4ทด1ใส่4ทด1เห็นไหมคะต่อไป5คูณ0ได้0แต่เรามีตัวทดอยู่1ก็เลยได้1โอเคไหมคะตัวทดหายหมดแล้วนะ จากนั้น5 4เป็น20เห็นไหมคะในวงเล็บเสร็จแล้วแล้วก็บวก4เมื่อบวก4นะคะก็เอาหลักหน่วยมาบวกกัน0บวก4ก็ได้4เห็นไหมคะตัวต่อไปก็เป็น4 1 0 2ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันมีค่า เท่ากับตัวตั้งเห็นไหมคะแปลว่าเราคิดถูกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ตอบตอบได้เลยนะคะ 20,000 เอ้าตอบ 20,000 หรือเปล่าไม่ใช่นะคะเราตอบตรงไหนลูก คำตอบเราอยู่ไหนอยู่นี่นะคะคำตอบเราอยู่นี่เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็คือ 4,000 กับอีก28 นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ โอเค สำหรับอาทิตย์นี้นะคะจะมีแค่เรื่องการหารยาวนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนการหารสั้นกันนะคะเด็กๆวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย